สวัสดีครับทุกคน หลายบ้านเลี้ยงสุนัข เจอปัญหา หมัดเห็บ เยอะ เป็นบริเวณกว้างแก้ปัญหาเท่าไหร่ก็ไม่หมด เพื่อนๆดูคลิปนี้ครับผม เอาแบบสูตรท่าไม้ตายเลยนะครับ กำจัดเกลี้ยงตายหมดเลยนะครับผม นะครับ ก่อน เดี๋ยว เราจะไปเดินโชว์สักหนึ่งรอบหน่อยก็ตายครับ ให้หมัดมันขึ้นเกาะ ตามแขนตามขาแล้วเนี่ยว่ามันเยอะไหม ว่ามันมีไหม แต่เขาบอกเดินไปต้องเกาะขาแน่นอน นะครับเดี๋ยวผมไปเดินสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็หลังจากที่ไปเดินมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับนี่ดำๆนี่ครับผม นี่ลองมือเขี่ยดูนะ นั่นกระโดดไปแล้ว นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งไงอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับตัวใหญ่ด้วยนี่ นี่ครับ กำลังกัดขาผมเลยนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่กำลังกัดเลยเนี่ยคันๆเลย นี่ครับ อ่า ครับผม มีอีกอีกตัวนึงครับ นี่ครับ เอ๊ะ นี่ นี่ โอ้โห นะครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวเรา ไม่รอแล้ว นะครับ นี่นี่ไต่ไปแล้วไต่ไปแล้วนั่นนั่นนั่นเดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วนั่น นี่ เกาะจริงๆด้วย โอ้โห เกาะจริง วันนี้เรามาฉีดฆ่าหมัดครับผม นี่ ตรงนี้ ระบบฆ่าแมลงนะครับ ส่วนอัตราส่วนนะครับผม สี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้มีร้อยกรัมครับ เราใส่สิบกรัมไปเลย เป็น ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเลยครับ เพื่อความแรงครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำเลยครับ รู้สึกมาจะกัดขาผมแล้วเนี่ย โอ้โห เอาน้ำเลยครับ ครับนี่นะครับแล้วก็ฉีดไปเลยครับ นี่ครับน้ำมันหนังนี่ครับนี่ครับ ตรงนี้จะมีเยอะเดี๋ยวเราไล่ฉีดหมดนะครับ ฉีดไปเลยครับ อ่าหมดไปแล้วครับหนึ่งถังครับผม แล้วเดี๋ยวเราเติมอีกครับ นะเติมอีกเดี๋ยวเติมอีกฮะ ดีครับไม่มีกลิ่นครับผมดีนะเนี่ยไม่มีกลิ่น ล้นเลยครับ เทคืนหน่อยมันล้นไป โอ้โหล้นครับล้นล้น นี่ครับนี่ได้เหมือนกัน ก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก่อนที่จะฉีดนะครับผมให้สวมถุงมือนะครับปิดผ้า อนามัยครับผมป้องกัน สารเคมีนะครับผม แนะนำให้ฉีดครับผมสองครั้งนะครับผม ครั้งแรกก็ พ่อแม่มันก็ตายห่าหมดครับผม ครั้งที่สองก็คือ ลูกมัน อย่าให้ลูกมันโตขึ้นมาเพื่อที่จะแพร่พันธุ์ได้ต่อนะครับผมครั้งที่สองนะครับผม ก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกว่ามันตายไหมแต่ก็ตายช่วยแล้วผมอ่ามีคนแนะนำมานะ ก็ฝากเพื่อนๆ อ่ากด ไลค์กดติดตาม กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำอะไรดูอีก หรือเพื่อนๆท่านใดสนใจ อยากจะสอบถาม ก็ ถามกันได้นะครับผม ทักทายคุยกันนะครับ สวัสดีครับ นี่ ตรงนี้คาดว่าน่าจะมีเยอะ นี่เปียกๆเลยครับ นี่เปียกไปน้ำค้างนี้เลยครับเปียก